Okey.
และแล้วก็มาถึงคิวของข้าวห่อใบองุ่นตุรกีค่ะ เมนูขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งของประเทศตุรกีนั่นก็คือข้าวห่อใบองุ่นค่ะ หรือที่ภาษาตุรกีเรียกว่า yaprakdolma นั่นเองค่ะ สาวๆคนไหนที่มาเป็นสะใภ้ตุรกีจะต้องมีประสบการณ์เคยทำข้าวห่อใบองุ่นกับแม่ย่าอย่างน้อยก็ต้องหนึ่งครั้งเลยค่ะ เหมือนเป็นการต้อนรับเข้าสู่วัฒนธรรมชาวตุรกีอย่างเป็นทางการเลยค่ะ เสียงลือเสียงเล่าอ้างค่ะ แม่บ้านชาวตุรกีหั่นผักกันแบบนี้จริงๆนะคะ บ้านเราใช้เขียงหั่นผักบ้านนี้หั่นผักใส่เขียงค่ะ ผักที่จะใส่เข้าไปในข้าวห่อใบองุ่นวันนี้นะคะ จะเป็นใบสะระแหน่ผักชีตุรกีแล้วก็ผักชีลาวค่ะ วัตถุดิบก็ง่ายๆเลยค่ะ จะใช้เป็นหัวหอมแล้วก็กระเทียมนะคะ ผัดในน้ำมันมะกอกค่ะ ผัดให้นิ่มๆเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่ข้าวเข้าไปแล้วก็ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำข้าวห่อใบองุ่นนะคะ เราจะต้องมาปรุงข้าวกันก่อนค่ะ เพื่อที่จะเอาไปใช้ห่อในใบองุ่นที่เราเตรียมไว้นะคะ จะปรุงด้วยเกลือค่ะ แล้วก็จะใส่เป็นใบสะระแหน่แห้ง แล้วก็จะเป็นยี่หร่าแห้งค่ะ ใส่เข้าไปได้ตามใจชอบนะคะ จะไม่มีปริมาณที่แน่นอนค่ะ กะกะเอานะคะ จากนั้นก็ใส่เป็นเครื่องเทศรวมของตุรกีค่ะ เครื่องเทศอันนี้เรียกว่าเอ็ดบาฮารัตนะคะ แม่ย่าหิ้วมาฝากจากดัชชาค่ะ รสชาติก็จะออกเผ็ดๆนิดนึงนะคะ หลังจากคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ ก็จะเติมเป็นพริกป่นหวานค่ะ แล้วก็ใส่เป็นพริกไทยตามเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกสักรอบนึงค่ะ ก่อนที่จะเติมน้ำเปล่าเข้าไปนะคะ แม่ย่าจะเติมน้ำเข้าไปนิดนึงเพื่อที่จะทำให้ข้าวมันนิ่มค่ะ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้นะคะ ประมาณ ห้า นาทีหรือว่ารอให้น้ำในหม้อมันแห้งก็พอค่ะ หลังจากที่น้ำในหม้อแห้งแล้วนะคะ ผักที่เราเตรียมไว้ก็สามารถใส่เข้าไปในข้าวได้เลยค่ะ ผัดผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ไม่ต้องสุกมากค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าข้าวจะไม่สุกแต่ว่าสามารถชิมรสชาติได้นะคะ รสชาติที่เราได้วันนี้นะคะ ก็จะออกเค็มๆนัวๆแล้วก็หอมเครื่องเทศค่ะ แม่ย่าก็จะตักชิมนิดนึงนะคะ ถ้าโอเคพอใจกับรสชาติแล้วก็สามารถนำไปห่อได้เลยค่ะ แม่ย่าของเรานี่น่ารักมากๆเลยค่ะ support ลูกสะใภ้คนนี้สุดๆไปเลย ก่อนที่เราจะไปห่อข้าวใบองุ่นกันนะคะ แม่ย่าก็จะใช้ใบองุ่นที่ไม่สวยค่ะ ใส่ไว้ที่ก้นหม้อนะคะ เพื่อที่เวลาที่เราเอาไปต้มมันจะได้ไม่ไหม้ก้นหม้อนั่นเองค่ะ skill การห่อข้าวใบองุ่นของสาวๆชาวตุรกีนี่คือเป็นมืออาชีพมากๆเลยนะคะ แม่ย่าห่อทีนึงทีละห้าหกใบเลยค่ะ รสชาติของข้าวห่อใบองุ่นนะคะ จะมีรสชาติเปรี้ยวจากใบองุ่นค่ะ แล้วก็ด้านในนะคะ ที่เป็นข้าวจะเค็มๆนัวๆหอมเครื่องเทศค่ะ อารมณ์คล้ายๆกับไส้กรอกอีสานบ้านเรานั่นแหละค่ะ เพียงแค่ว่าไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์ ขั้นตอนการห่อข้าวใบองุ่นไม่ยากเลยค่ะ คล้ายๆกับห่อปอเปี๊ยะบ้านเราเลยค่ะ ใส่ข้าวเข้าไปไม่ต้องเยอะนะคะ พับด้านล่างขึ้น พับซ้ายพับขวาแล้วก็ม้วนได้เลยค่ะ skill ผู้จัดการเก่าอาหารเม็กซิกันสอนพนักงานทำบริโต้มาเป็นพันๆชิ้น การห่อข้าวใบองุ่นกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับสะใภ้ตุรกีเซินเจิ้นคนนี้เลยค่ะ ห่อเร็วห่อสวยไปอีกแม่ย่าเห็นครั้งแรกถึงกับเซอร์ไพรส์ไปเลยค่ะ เมนูข้าวห่อใบองุ่นนะคะ จะเป็นเมนูที่แม่บ้านตุรกีทุกบ้านจะต้องทำเป็นค่ะทุกคน เพราะว่าจะเป็นเมนูคลาสสิกพื้นฐานของประเทศตุรกีเลยค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งเมนูยอดนิยมเลยค่ะ ที่มักจะเห็นได้ในงานสำคัญต่างๆ สามารถนำไปรับประทานเป็น appetizer ได้นะคะ ในร้านอาหารราคือมักจะเห็นเมนูนี้วางขายอยู่ตลอดค่ะ หลังจากที่พวกเรานะคะห่อข้าวใบองุ่นกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเอามาเรียงไว้ในหม้อแบบนี้เลยค่ะ เพื่อที่จะเอาไปต้มค่ะ ก่อนที่จะเอาไปต้มนะคะ ก็จะมีการเติมน้ำเข้าไปค่ะ แล้วก็ปิดด้วยใบองุ่นอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยเลมอนค่ะ ใส่เลมอนลงไปด้านบนนะคะ ใส่เลมอนเข้าไปเพื่อให้ได้ความเปรี้ยวแล้วก็ให้ได้กลิ่นค่ะ จากนั้นแม่ย่าก็จะใช้จานนะคะ ทับไปอีกรอบนึงแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ค่ะ ระยะเวลาในการต้มนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า นาทีหรือ ยี่สิบ นาทีก็โอเคแล้วค่ะ เมนูนี้นะคะจะทำทีละเยอะๆ แต่ว่าสามารถเก็บไว้ทานได้นานค่ะ หน้าตาหลังจากที่สุกแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน วิธีการทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆคนไหนเปิดมาเจอคลิปนี้ลองทำตามกันได้นะคะ แต่ถ้าใครยังไม่สะดวกสามารถไปลองแบบสำเร็จรูปได้นะคะ เขาจะมีขายแบบเป็นกระป๋องนะคะ จะถูกแช่ไว้ในน้ำมันมะกอกค่ะ เพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ